ขอเดินก่อนหนึ่งก้าวนะครับเนาะ สำหรับแปลงนี้ ได้ตัดแต่งเมื่อวานเนาะครับเนาะ พอดีไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆ ดู ไม่ได้ถือโทรศัพท์มา แปลงนี้ตัดแล้วครับ แต่แปลงโน้นเมื่อปีที่แล้วผมตัดให้วัวกิน แต่ปีนี้วัวสงสัยจะหมดสิทธิ์ได้กินยอดข้าวแน่นอน <laughs> เพราะว่าดูแล้วข้าวปีนี้น่าจะพอดีครับ พอดี ไม่หนามาก ไม่บางมาก สวยเลยครับแปลงนั้น แปลงนี้เมื่อวานนี่ผมเห็นหญ้ามันรกไปหน่อย เดินมา เอาเครื่องมาตัดหน่อย พอดีไม่ได้จับโทรศัพท์มาถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะครับ ตอนนี้ก็ตัดยอดหญ้าออกหมดแล้วครับ เพราะว่าหญ้ามันจะเป็นหญ้าแบบนี้ครับ แล้วมันเริ่มแตกมาเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยมาตัดแต่ง เพราะว่าแปลงนี้เราหว่านก่อน ทำให้ดูแล้วต้นข้าวงามอยู่ครับ ต้นข้าวงามอยู่ <laughs> ก่อนตัดหญ้าเยอะ แต่พอตัดไปแล้ว มันสบายตาสะอาดตา ส่วนนาฝั่งนี้เนาะ นี่ ที่ถ่ายให้เพื่อนๆ ดูนะ เถ้าแก่ดุยเขามาจัดการซะสะอาดกริบแล้วครับ นี่สวย เจ้าของนาแปลงนี้ทำงานสะอาดมากนะครับ <laughs> ไม่สวยไม่ดีไม่เอาเหมือนกันนะครับ เจ้านี้ โอ้ สุดยอด แต่ผมนี่ถ้าได้จังหวะได้เวลาแล้วลุยเลย <laughs> แบบไหนก็ลุย <laughs> เดี๋ยวไปรอดูครับด้านบน ผมได้หว่านข้าว พอดีมีคนให้ผมทำใหม่อยู่ แต่ผมไม่เอาครับ ผมเอาแบบนี้เลย หว่านข้าวทับด้านบน ตอนนั้นฝนตก ไถเสร็จแล้วก็ขึ้นไปข้างบนไม่ถึง 3 นาทีครับ ฝนมาแบบหนักๆ ทำให้น้ำขัง แล้วดินมันแฉะด้วย มันไม่งอกครับ ข้าวมันงอก งอกบางๆ ผมก็ได้เอาข้าวมาแซมแล้วครับ ข้าวมาแซมเรียบร้อย รอลุ้นต่อครับว่ามันจะเป็นไปในรูปแบบไหน เดี๋ยวจะถ่ายลงให้เพื่อนๆ ได้ดูอยู่เรื่อยๆ ครับผม สวัสดีครับ